เมื่อโรงเรียนเลิกสองพี่น้องก็พากันเดินจูงมือกันไปที่ร้านของเล่น แล้วก็พากันชะเง้อชะแงะแลดูแล้วก็ดูน่าสงสาร กลับมาถึงบ้านแล้วก็พากันสวดมนต์ขอพร แล้วก็อ้อนวอนขอให้พรที่ขอนั้นได้เป็นจริง ขอให้ทุกสิ่งที่ขอนั้นสมดังปรารถนา หลังจากท่องนะโมเสร็จแล้วก็อธิษฐานพร้อมกันว่า
ขอให้ของเล่นที่ปั้นปุ้นได้ไปดูมา จงนำพาจูงใจแม่ซื้อมาให้
ขอให้ทั้งหมดกำลังหัน
พระดำพระดำแผ่มแผ่ม
โยชิ
โยชิเออ
โอโยชิ
มาริโอ วีจี
วีจี ลักษณะของวีจิเป็นยังไงครับ
คือตัวจะยาวกว่ามาริโอ
เฮ้ยจริงดิไหนมาเทียบกันดูดิ
โอ้หมุนหัวได้ด้วย
ไหนอะเท่ากันเลยแต่ตัวเขาจะผอมกว่า
ใช่แล้ว
อ๋อ ตัวเขาจะผอมกว่าแล้วแล้วก็สีเขาจะเป็นสี
อ๋อ เขียว
หรือภาษาอังกฤษคือ
กรีน แต่ดูบนหัวมันจะมี
green สัญลักษณ์ปะ
สัญลักษณ์ที่หัว
อ๋อ อ๋อโอเค
วีจิเป็น
ไหนอีกอันนึงอยู่ไหน
สัญลักษณ์ตัว L
จริงเหรอ
ส่วนมาริโอเป็นสัญลักษณ์ตัว
จะได้
อ๋
M
หายนะแม่ว่า
อ เป็นตัวย่อเนาะ แล้วตัวนี้คือ
มานี่มา
โยชิ
โยชิ น่ารักอะ
มาริโอขี่ได้
จริงดิ อ๋อขี่ตัวเนี้ยเหรอ
จริง ครับ
ขี่โยชิเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ย แล้วตัวนี้แปลกมาก ตัวนี้คืออะไรอะ
มาริโอแต่
มาริโอเหมือนกันเหรอ
แต่ว่าด้านหลัง
ปีนเขาปะเนี่ย เข้าไปปีนเขาปะเนี่ย
ครับ
ไอ้ยา
มาริโอพูด ฮัลโหล
หืม
What's your name?
My name is Mario.
น่ากลัวตัวเนี้ย
ไหนของข้าวปุ้นประกอบเสร็จแล้วมันเป็นยังไง โอ
สวัสดีครับนา
้
ย
อะไรกันเนี่ย
สวัสดี
ไหนอันนี้ไหนดูดิไหนอันนี้ไหน
โยชิ ไม่โอย Mario Mario Mario
ขอตัวไปเล่นของเล่นต่อนะครับ
ไม่โอ Mario.